คนย้ายไปดูที่ช้างยิ้มก่อนนะคะ
น้องออยมาดูพี่เดียว
ช้างยิ้มไม่มีนะวันนี้ไปถ่ายไป TikTok
แป๊บนึงจะเอามา TikTok
กินนานหรือยังเนี่ย มากแล้ว
นานแล้ว
จะสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรานั่งอยู่เนี่ย
แป๊บนึงทุกคน
อืม
แบตหมดไปขีดหนึ่งละ
จะสองชั่วโมงแล้วค่ะน้องออย
เนี่ย เนี่ย
เออได้แล้ว
เป็นไง
ตาก็ปรือ
อ่ะดีเลยเลิศ อ่ะได้สามตัว
ดูใกล้ๆกันไปเลยค่ะดูใกล้ๆกันไปเลยค่ะ
โอ้ยคัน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 อีกแล้วคันคัน
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เดี่ยวจากไปเราก็จะไปดูนะคะ จะไปรูปดูว่ามันมีเลขอะไร
เลขขึ้น
อ่าเลขต้องขึ้น
แป้ง
เลขต้องเข้าละ
เอาแป้งมาเปล่า
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบแปดแล้วยี่อีกสี่วันหวยออกค่ะ
เขาบอกว่าอะไร
ไปนอนได้แล้วพี่เดียว
อีกสี่วันนะคะ หวยออก เอฟ ซี
จดจ่อ
เดี๋ยวเราจะไปสังเกตเลขให้
น้องออยมาขึ้นเขา
กินไปหลับไปสบายใจ
หลายลูกแล้วนะ
เยอะมากเลย
เนาะ
ขอบคุณมากเลย โอ้โหท่ายืน
โอ้โห โอ้โห
ท่ายืนเก๋ๆ
เอองาเขายาวขึ้นจริง
นู่นนู่นดูพี่ดูนู่นไลฟ์สดหนูนู่นดูดูนู่น ยังไงนู่นนู่น
อ๋อเหรอโอ้อยู่นู่น
ไลฟ์สดไลฟ์สดมุมล่างมุมบน
นู่น พี่ดูซะก่อน
อันนี้มุมบน
มุมกลางไลฟ์สดมุมล่างบนกลาง
วิธีการไลฟ์สดของดิฉัน
อยู่นู่น
ฉันจะไม่ไหว
ก็ดีมือจะได้ว่าง
อิจฉาคนได้ใกล้ชิดดารามาค่ะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชี้เลยชี้เลย ม้วนม้วนม้วน
ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ
อุ๊ยอะไรติดฟันเหรอ
อะไรติดฟัน
ติดฟันเหรอ
ยาง
ขนมติดฟันเนี่ย
ยางติดฟันเหรอ
เนี่ยขนมติดฟันแคะ
ไปลองเข้าไปดูหน่อย
ขนมติดฟัน
ฟัน
ลองเข้าไปดูหน่อย
ตอนนี้กำลังแคะฟัน
ขนมติดฟัน
เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะ
อยู่
หมอหมอหมอ
อ่ะ
เช็คฟันหน่อย
เรียกหมอเดี๋ยวตกใจ หนี
ใครเรียกหมอรถหมอรถมาตอนที่ตอนที่ถังขยะ
หมอหนี
สวัสดีค่ะ
เอ
อุ้ย
เออโมโห
อ
อย่าพูดถึงหมอล็อตเออ
พูดเล่นพี่เวียพูดเล่น
อย่าหายใจแรงพี่เดี่ยวจะเป็นลม อยู่ใกล้มากอะ
เอาขนุนไม่หาขนุนไม่เจอ
อืมอืม
ทางอีกแล้วครับ กินไปคัดไปโอ้โหฉากนี้ โอ้โห พี่เดียว โอ้โห พี่เดียว น้องออยดูพี่เดียวที่น่าโชว์ใหญ่เลย
สดสด
ปิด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 ย่อ
โอ้โหนั่ง
สายย่อ สายย่อเข้ามาค่ะ โอ้ยไม่ทัน สายย่อ
อืม
สุด